สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นเอเวอร์ตันพบแมนซิตี้ คู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน และคู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าพบนิวคาสเซิล แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลนะเฮียแมงกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับ หากสนใจประครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบแมนซิตี้ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านเอเวอร์ตันแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ แปด เสมอ สิบสี่ แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนทางด้านแมนซิตี้แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นแมนซิตี้เป็นฝ่ายชนะ สาม ครั้ง เสมอ สอง ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีม เริ่มจากเอเวอร์ตัน ห้า นัดล่าสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง โดยแบ่งสกอร์ต่ำทั้งหมด ส่วนทางแมนซิตี้ ห้า นัดล่าสุด ชนะ สาม เสมอ สอง โดยแบ่งสกอร์สูง สอง ต่ำ สาม ผลสกอร์ที่คาด เอเวอร์ตันเปิดบ้านยันเสมอแมนซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง ว่าต่อที่คู่ที่สองระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง แพ้ แปด อยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นไบรตันเป็นฝ่ายชนะ สอง ครั้ง เสมอ สาม ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีม เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ด ห้า นัดล่าสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยเป็นสกอร์ต่ำ สาม เสมอ สอง ส่วนทางไบรตัน ห้า นัดล่าสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำ หนึ่ง ผลสกอร์ที่คาด เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างแอสตันวิลล่าพบนิวคาสเซิล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ แปด อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายชนะ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีม เริ่มจากแอสตันวิลล่า ห้า นัดล่าสุด ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ สอง ส่วนทางนิวคาสเซิล ห้า นัดล่าสุด ชนะทั้งหมด โดยเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ สอง ผลสกอร์ที่คาด แอสตันวิลล่าเสมอกับนิวคาสเซิล สองต่อสอง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย